สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ เรื่อง Family นะคะ ครอบครัวของเรา พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะอ่าอันนี้เป็นคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับ my family and house ก็คือครอบครัวของฉันและก็บ้านของฉันนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคุณครูจะให้คำอ่านไว้ด้านบน ซึ่งนักเรียนสามารถฝึกอ่านเองได้ในเวลาว่างนะคะ และในการฝึกอ่านนี้ นักเรียนควรจะฝึกสะกดตัวภาษาอังกฤษนี้นะคะ เพื่อเป็นการทบทวน ไม่ให้ลืมตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เรามาดูคำแรกกันเลยค่ะ อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ G R A N D F A T H E R grandfather แปลว่าคุณปู่หรือคุณตาค่ะ คำที่สองนะคะ G R A N D M O T H E R grandmother คุณย่าหรือคุณยายค่ะ คำต่อมานะคะ F A T H E R father คุณพ่อค่ะ คำต่อไปนะคะ M O T H E R mother คุณแม่ คำต่อไปค่ะ S I S T E R sister พี่สาวหรือน้องสาวค่ะ คำสุดท้ายนะคะ B R O T H E R brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชายค่ะ ในกรอบด้านล่างนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ก็คือคำว่า this is me แปลว่านี่คือฉันเอง I am ให้นักเรียนเติมชื่อตัวเองลงไปในช่องว่างนี้นะคะ ให้นักเรียนสามารถเติมเป็นภาษาอังกฤษได้นะคะ ถ้านักเรียนสะกดได้ ถ้ายังสะกดไม่ได้ ให้เติมเป็นภาษาไทยก่อนก็ได้ค่ะ อ่า ในกรอบนี้ก็คือ ให้นักเรียนวาดภาพของตัวเองลงไป แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ อ่า มาดูต่อมาเป็นแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนเติมคำศัพท์เหล่านี้ให้ให้ตรงในรูปภาพในช่องว่างนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านออกเสียงด้วยค่ะคำแรกก็คือคำว่า grandmother grandmother นะคะ เติมได้สองครั้งนักเรียนจะสังเกตเห็นในวงเล็บข้างล่างนะคะคำที่เติมได้สองครั้งมีคำว่าอะไรบ้าง ก็มีคำว่า grandmother แล้วก็คำว่า grandfather นะคะอ่าส่วนที่เหลืออีกสี่คำ father mother sister แล้วก็ brother นักเรียนสามารถเติมได้หนึ่งครั้งนะคะ อ่า อันนี้คือแบบฝึกหัดใบงานของนักเรียนที่นักเรียนจะต้องเติมคำศัพท์ลงไปนะคะ อ่า คุณครูให้นักเรียนให้เวลานักเรียนเติมนะคะ นักเรียนนักเรียนบางคนอาจจะเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูตรวจสอบกันนะคะ ว่าที่เรียนเติมเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ อ่า ไปดูเฉลยกันเลย ภาพแรกคือคำว่า grandfather แปลว่าคุณปู่นะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแปลว่าคุณปู่หรือคุณตากันแน่นะคะ ถ้านักเรียนหมายถึงพ่อของพ่อ นักเรียนเห็นไหมคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นรูปผู้ชายใส่เสื้อสีแดงก็คือพ่อของเรานั่นเองนะคะ grandfather ก็คือคุณแปลว่าคุณปู่นะคะ เพราะว่าเพราะว่าอยู่ฝั่งคุณพ่อนะคะคำต่อมา grandmother แปลว่าคุณย่าก็คือคุณแม่ของคุณพ่อของเรานั่นเองนะคะ ก็คือ grandmother แปลว่าคุณย่า อ่า ต่อมาคำนี้ grandfather เหมือนกันนะคะ แต่แปลว่าคุณตา เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นคุณพ่อของแม่เรานะคะ เราก็จะใช้คำว่า grandfather ที่แปลว่าคุณตา คำต่อมา grandmother คุณยายนะคะ ต่อมา father ค่ะ พ่อของเรานั่นเอง ต่อมา mother อ่า อันนี้เป็นเด็กผู้ชายก็จะต้องใช้ brother นะคะ ต่อมา sister sister ก็แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาว แล้วก็คนสุดท้ายในช่องนะคะ ก็คือเติมไว้อยู่แล้ว me me ก็แปลว่าตัวฉันเอง เป็นไงคะนักเรียน เติมถูกกันหรือเปล่า very good นะคะ เติมถูกทุกช่องนี่คือเก่งมากๆเลยอ่าวันนี้เราจบบทเรียนเรื่อง my family แล้วนะคะอ่าบทเรียนต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ my house นะคะ บ้านของฉัน มีอะไรในบ้านของฉันบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามในคลิปต่อไปกันได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะนักเรียน